สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกๆท่านนะครับผมวันนี้ก็ เป็นคลิปสั้นๆแล้วกันนะครับผมวันนี้ก็ จะนำเสนอนะครับรุ่นหายากนะครับจัดเป็นรุ่นหายากของพระอาจารย์ฝั้นอาจาโรเลยนะครับก็ถือว่า พบเห็นหมุนเวียนน้อยน้อยมากนะครับน้อยมากนะครับรุ่น22ปี2515นะครับ คุณรุ่งเรืองจุลชาตินะครับแล้วก็คณะศิษย์เขื่อนน้ำอูนจังหวัดสกลนครนะครับเขื่อนน้ำอูน ก็อยู่ในพื้นที่ อำเภอพังโคนอำเภอพันนานี่แหละนะครับกินหลายพื้นที่นะครับกินหลายพื้นที่ ก็เป็นศิษย์ ในพื้นที่นะครับสร้างนะครับสร้างไม่เยอะนะครับสร้างไม่เยอะที่บอกว่าสร้างไม่เยอะก็คือ พบเห็นน้อยนะครับพบเห็นน้อยนะครับพอพบเห็นน้อยก็เลย ราคาค่อนข้างสูงนะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับ สร้างเนื้อทองคำเนื้ออัลปาก้าเนื้อทองแดงแต่ที่เห็นหมุนเวียนอยู่เนี่ยเห็นแค่เนื้ออัลปาก้าเนื้อเดียว เท่านั้นนะครับเนื้ออื่นไม่เห็นเลยนะครับเหรียญนี้ผม เช่ามานะครับเพราะว่าเป็น รุ่น22เป็นปีพ.ศ.ตัวเองด้วยแล้วก็ตั้งใจเช่ามาใช้เลยนะครับ ตั้งใจจะเช่ามาเพื่อจะ <coughs> เอาไว้ใช้โดยเฉพาะนะครับนอกจากว่าจะโดนบุกไปก่อนนะครับ เหรียญรุ่นนี้ มาดูตัวเหรียญนะครับเหรียญรุ่นนี้เช่ามาพร้อมเลี่ยมแบบนี้นะครับก็เลยอาจจะไม่ได้เห็นรายละเอียดมากนักนะครับแต่ก็พอ เห็นลักษณะความเป็นธรรมชาติของเหรียญอยู่นะครับเหรียญรุ่นนี้ถ้าดูรูปหน้าแล้วเนี่ย ไม่ได้คล้ายเท่าไหร่นะครับอาจจะมีส่วนคล้ายบ้างแต่รูปหน้าพระอาจารย์ไม่คล้ายนะครับไม่คล้ายส่วนตัวผมว่าไม่คล้ายแต่ก็เป็นเอกลักษณ์ดีนะครับพอเห็นเหรียญปุ๊บรู้เลยว่ารุ่นไหนนะครับ เหรียญพระอาจารย์ฝั้นอาจาโรนะครับข้างหน้าก็จะเป็นรูปหันข้างนะครับเหรียญกลมสมมาตรดีนะครับกลมสมมาตร ขนาดก็ โอเคอยู่นะครับขนาดก็ประมาณสักเหรียญ10นะครับเหรียญ10เหรียญ10ใหญ่กว่าเหรียญ10หน่อยนึงนะครับ หันข้างนะครับหันข้างก็จะเขียนอาจารย์ฝั้นอาจาโรนะครับแล้วก็จะมีเม็ดไข่ปลากลมๆกลมๆอยู่เนี่ยรอบเหรียญเลยนะครับรอบตัวเหรียญเลยนะครับ ท่านต้องดูเหรียญเนี่ยดูเหรียญให้ดูเม็ดกลมๆเนี่ยให้กลมจริงๆนะครับกลมๆเด้งๆนะครับกลมๆเด้งๆที่บอกว่ากลมเด้งกลมเด้งเนี่ยนะครับเนี่ยนะครับ พวกเม็ดพวกนี้ท่านอย่าให้เบลอนะครับอย่าให้เบลอแล้วอย่าให้มัน ติดกันถ้าเบลอแล้วติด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 กันเมื่อไหร่นะครับท่านเจอของปลอมแล้วนะครับ แล้วเหรียญเป็นเหรียญเนี้ยเป็นเหรียญอัลปาก้านะครับท่านดูลักษณะ ผิวนะครับความเป็นธรรมชาตินะครับเหรียญสร้างปี15นะครับไม่ได้เงาแวบเป็นผิวกระจกนะครับ ผิวก็จะด้านๆหน่อยนะครับเนื้ออัลปาก้านะครับผิวก็จะตึงๆท่านต้องดูให้ผิวเรียบตึงนะครับ ตัวอักษรนะครับอาจารย์ฝั้นอาจาโรนะครับอ่านออกชัดเจนตัวอักษรแยกไม่เบลอติดกันนะครับไม่เบลอไม่ละลายติดกันนะครับนะตัวอักษรคมนะครับคมคมมากนะครับ ดูนะครับลักษณะตานะครับ คอเส้นไหลนะครับเส้นไหลแบบนี้นะครับ ไหลฝั่งนี้นะครับ แบบนี้คราวนี้มาดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังไม่มีอะไรนะครับมีชุดยันนะครับชุดยันแล้วก็เขียนแค่วัดป่าอุดมสมพร ด้านหลังไม่ได้เป็นเม็ดไข่ปลานะครับก็จะมีจุดไข่ปลาอยู่แล้วก็เป็นแท่งขีดเป็นแท่งขีดแบบนี้แล้วก็ตัวดอกจันดอกพิกุลเนี่ยนะครับนะเวลาดูนะครับเอียงผิวเหรียญต้องเป็นธรรมชาตินะครับเป็นธรรมชาติวัดป่าอุดมสมพรอ่านออกนะครับ นี่นะครับลักษณะผิวนะครับ ให้เห็นนะครับ ถ่ายตอนกลางคืนใช้โคมไฟนะครับอาจจะมีแสงสะท้อนบ้างแสงสะท้อนบ้างนะครับไม่ได้ถ่ายคลิปนานก็เลยว่าหยิบมาถ่ายให้ชมหน่อยนะครับหยิบมาถ่ายให้ชมหน่อยช่วงนี้ก็เช่าพระปกตินั่นแหละนะครับเช่าพระปกติเพียงแต่ว่า ภารกิจงานประจำเยอะหน่อยนะครับนี่ก็เพิ่งได้มานะครับเหรียญ หลวงปู่มั่น100 ปีเหรียญนี้สวยมากสวยวิ่งเลยนะครับสวยมากสวยวิ่งเลยนะครับ ยังไม่ได้ทำคลิปแต่ก็ทำไปหลายคลิปแล้วก็เลยไม่ได้ทำนะครับ รุ่น 49 นะครับรุ่น 49 นะครับ49มงกุฎ ครอบดาวนะครับอันนี้ก็เป็นอีกรุ่นหายากอันนี้ก็ทำคลิปไปหลายเหรียญแล้วก็เลยไม่ได้ถ่ายนะครับ ภาพถ่ายนะครับภาพถ่าย ปีหนึ่งกว่านะครับปีหนึ่งกว่า ปีหนึ่งกว่าจะเป็นหนังไก่นะครับปีหนึ่งกว่าจะเป็นหนังไก่ นะครับ หนังไก่ ถ้ามีประหลอดแบบนี้แสดงว่าก่อนนั้นอีกนะครับก่อนนั้นอีกนะครับถ้าเอียงดูแล้วมีประหลอดอย่างเงี้ยนะครับ ภาพถ่ายพระอาจารย์ต้องดูนะครับถ้าปีหนึ่งกว่าเนี่ยท้ายๆเนี่ยนะครับปีหนึ่งเนี่ยจะเป็นหนังไก่นะครับถ้าเป็นเอียงเห็นประหลอดแบบนี้แสดงว่า เป็นปีลึกกว่านั้นนะครับปีลึกกว่านั้นนะครับเทคนิคการล้างต่างกัน อันนี้หลวงปู่ขาวนะครับ อาจารย์วันนะครับก็เช่าตลอดนั่นแหละครับเช่าพระนะครับอาจารย์วันอันนี้ก็พระอาจารย์วันรุ่นแรกนะครับ ก็โอเคนะครับคลิปนี้อันนี้ก็เล่นพระกุบ้างนะครับช่วงนี้ มั่วๆมาเหมือนกันนะครับก็เดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวทำคลิป ให้ชมกันนะครับวันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับสำหรับเหรียญรุ่น22นะมาให้ชมกันนะครับอาจจะไม่ได้ตำหนิไม่ได้เนื้อหา เรื่องการดูจุดดูเพราะขอบตัดไม่เห็นเลี่ยมกรอบไว้อยู่นะครับเลี่ยมกรอบไว้อยู่นะครับก็เอาไว้ห้อยเอาไว้ใช้นะครับ ก็ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปนะครับอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe นะครับผม ท่านที่เพิ่งเข้ามานะครับท่านที่กดติดตามกด Subscribe อยู่แล้วก็กราบขอบพระคุณอย่างสูงนะครับผมขอบพระคุณครับ